หน่อยครับ วันนี้รู้สึกเร้าใจมากครับ ใช้รถพ่อตาครับ มันเป็นโตโยต้าโซลูน่าติดแก๊สครับ ประหยัดสัตว์อะประหยัดมากนี่แก๊ส กูขับทั่วกรุงเทพแล้วไม่มีอะไรทำ ตอนนี้กำลังเข้าบ้าน นี่วิวว่าไดไอ้เหี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง สัตว์มือไม่ว่าง แล้ว กดแล้วเหยียบโอ้ แรงอยู่ แรงอยู่ กูเข้าใจแท็กซี่อะไรเหี้ย แต่เมื่อกี้โดนแซงมาตลอดเลยอะกลัว รถพ่อตาเนาะ มันประหยัดดีมากๆเลย คือแบบลูกเขยเลวไง ออกมาซื้อเบียร์ครับ แบบเท่ๆ แค่นี้แหละ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโค้งโชว์ว่าโซโลน่าแม่งเกาะไม่เกาะเดี๋ยวนิ่ม นิ่มเข้าแค่เท่าไหร่30กูเสียว เป็นรถกูเข้า60 70โค้งนี้ไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์มา นี่ครับ มันแรงนะครับ โอ้ นี่ อย่าดูถูกนะครับนี่ VVTi เปิดวู้ยเหี้ย10 ล้อข้างหน้าไอ้สัตว์เอ้ย ออกมาแม่ง3 เลนเลยมึง เมาละแค่นี้แหละ ผมเข้าบ้านละ ถึงแถวบ้านละ แถวนี้คนเยอะแถวนี้ไม่มีสาวเลยไม่ได้เสียว อุ้ยกระโปรงผู้เล่นไม่มีสะพานลอยผมชอบส่อง ผมก็เป็นคนอุบาทคนหนึ่งค่ะผู้ชายคนหนึ่งแค่นี้แหละ แล้วพ่อตาครับไม่มีอะไรภูมิใจเท่ากับได้ขับรถพ่อตาอีกแล้วนะครับ